อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สอง
ขออนุญาตสัมภาษณ์รีวิวนิดนึงนะคะ สักลายมือไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็เราก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะปลดหนี้ได้เป็นแสนแล้วค่ะ
ผลนี้ได้เป็นแสน
สามเดือนนะ
สามเดือนภายในสามเดือนค่ะ
ถูกเยอะไหม
ถูกหวยอะไรบ้าง
ก็จากเจ็ดเก้าหกสี่กับเจ็ดห้า
จ้ะ จ้ะ
เจ็ดห้านี่หกร้อย
โอ้โห แล้วก่อนหน้านี้ถูกหวยหนักแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะก็ในรอบกี่ปีสองปีเนี่ยประมาณตรงนี้ก็มีแต่มีปัญหารุมเร้าเนาะก็เริ่มมาสัก
แล้วใครแนะนำให้มาสักคะ
ดูในเพจ
ตัดสินใจเองเลย
ใจเองมาเลยบอกแฟนบอกว่าไม่ต้องไปทำโอวาทิตหรอกพาไปหน่อย
พาไปสักลายมือ
มาถูกฮานอยติดกันเจ็ดเก้าอ่ะเจ็ดเก้าที่มันออกเจ็ดเก้าสามวันติด
อ๋อ เออมันชอบเออชุดนั้นน่ะมันออกสามวันติดกัน
ใช่ สามวันติดกันเลยค่ะ
แต่พี่แทงเหมือนกันสามวันเลยเหรอ
วันละห้าสิบ
แต่พี่เล่นเลขเดิมเนี่ยนะ
เลขเดิมค่ะ
โอ้มั่นใจว่า
แล้วทำไมถึงแทงเลขเดิม
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนกับว่าแบบมันอยากซื้ออ่ะก็เลยแทง
ความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะก็โชคดี
แล้ว ค่ะแล้วก็เมื่อวันวันพุธที่แล้วถูกหวยลาว
กี่ตัว
สี่ตัวโต๊ดกับสามตัวโต๊ดสองใบ
นี่เอาเลขมาจากไหนคะ
ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ก็อยากคิดขึ้นมาขีดขีดดูอ้าวลองซื้อดูเออถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูกก็อย่างนั้นแหละ
เลขของเราใช่ไหม แล้วแฟนพี่ว่าไงบ้างเนี่ย
คนพาไปก็มีโชคเหมือนกันนะถูกบอลแทงบอลได้ประมาณหมื่นหก
อ๋อดีทั้งคู่
เดี๋ยวทั้งคู่ก็ปิดหนี้ไปสองสามเจ้า
สบายใจ
สบายใจ
นะคะ วันนี้เลยมาเจอกันที่ซีคอนนะคะ
มาเจอกัน
ก็คราวนี้ขอให้เหลือเก็บเหลือใช้เหลือกินเยอะๆนะคะหลังจากปลดหนี้ไปสบายใจเนาะ
สาธุค่ะ
เวลาคนเราไม่มีหนี้ มีหนี้น้อยลงก็มีความสุขนะคะ
เหลือแต่งวดรถเก้างวดเนี่ยค่ะ
อ่ะ ขอให้ถูกปังๆแล้วไปปิดเลยค่ะพี่ โอเคโชคดีนะคะ
ปิดเลยพี่
ค่ะ